11 11 คือวันนี้มันต้องแบบนี้สิครับ นี่ฮะ เลข 1111 นะครับ รุ่นนี้นะครับจัดสร้าง 1,999 องค์นะครับ เลขโฟที่เป็นเลข 4 ตัวเหมือนกันเนี่ย มีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับ นี่ฮะ สวยแจ่มเลยนะครับ รูปหล่อไตรมาสรวยทันใจ เนื้อทองทิพย์ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่สภาพเรียกว่าหล่อได้เต็มนะครับ ชัดลึก เรียกว่าแหมต้องบอกว่าแชมป์เลยนะฮะ หน้าตาติดชัด แล้วก็ในส่วนขององค์พระเองเนี่ยเหลืองอร่ามดุจดั่งทองคำเลยนะครับ รุ่นนี้จัดสร้างในปี 2543 พิธีไตรมาสรวยทันใจนะครับ ออกวัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้ว พระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่หมุนที่ได้รับความนิยมนะครับ ในพิธีไตรมาสรวยทันใจเนี่ยนิยมทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ มีพระอยากปล่อยอยากเปลี่ยนรับเช่าให้เช่านะครับ ผมสามารถส่งมาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบสภาพสวยๆแบบองค์นี้นะครับ นี่ฮะจัดไปได้เลยนะครับ 55,000 บาทนะครับ พร้อมเลขสวยๆ 1111 นะครับ จัดสร้างไม่มากครับ โทรมาได้เลย